ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธของ SUZUKI นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้ตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะเพราะว่าเขามีรถยนต์นำเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะคือคันนี้ค่ะ
โมเดลนี้ชื่อว่า Fronx นะครับผม บอกเลยว่าโมเดลนี้มีให้ชมถึง 3 แบบ ใครที่เดินผ่านแถวเนี้ยเตะตามากๆเลยครับผม โดยเฉพาะสีที่ wrap เป็นสีม่วงมานะครับผม และอีกสีหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยคือสีที่เป็นรถแข่งนะครับผม ตัวนี้เป็นรถที่ใช้เพื่อการแข่งขันทางเรียบนะครับผม มาราธอน 12 ชั่วโมงเป็นครั้งแรกของอาเซียนในรายการ Idemitsu Super Endurance Thailand 2025 นะครับผม
มีอีกหนึ่งคันนั่นก็คือ Suzuki XL7 คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งเลยก็ว่าได้ ข้างหลังพับเบาะมานี่คือแบบบรรจุสัมภาระได้เต็มที่
แล้วเราก็มาถึง Suzuki Swift นะครับผม ซึ่งเป็นโมเดลที่ขายดีตลอดกาลของแบรนด์เลยนะครับ
ก็เท่ขนาดนี้แล้วก็คนนิยมเอาไปแต่งกันด้วยนะคะเป็นรถแบบน่ารักน่ารักนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ กับ Suzuki Carry ที่เขาสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ ซื้อรถทั้งที่ได้อาชีพไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งที่ทำเป็นเสมือนร้านค้าเลย
อืมอืมอืม
ไม่ต้องมีหน้าร้านขับไปที่ไหนก็ได้
อ่า ไอติมไม่อ้วน
อันนี้เป็นดูคาติมนะคะ ที่ปีนี้เขาก็มาออกบูธกิจกรรมนะคะ กับทาง SUZUKI นะคะ ก็คือกติกาง่ายมากใครมาเยี่ยมชมที่บูธ SUZUKI ค่ะ ถ่ายรูปเช็คอินนะคะ แล้วก็ลง story นะคะ อย่าลืมแฮชแท็กกันมาด้วยค่ะ ก็ได้รับไอติมฟรี นี่เขามีหลายคนแล้วก็หลายรสชาติให้เลือกด้วยนะคะตาดาและนี่คือรถคันโปรดนะคะ ที่ต้องบอกว่ารอนานแค่ไหนก็รอนะคะ เพราะว่าแค่ถ่ายรูปลงโซเชียลก็คุ้มแล้ว
มันน่ารักเนาะพี่มิน
โอ้ใช่ อันนี้รถรุ่นอะไรคะ
และนี่ก็คือ Suzuki Jimny นะครับผม ใครที่สนใจในงานนี้มีราคาพิเศษ มีแคมเปญพิเศษด้วยนะครับ
แวะมาดูตัวจริงได้ที่ Motor Expo นะคะ กับบูธ SUZUKI ค่ะ